วัดดีล่วงปลาหม้อคางดำสิบโลแกงจมมาโตกันล่วง <laughs> อ่าใช้เครื่องแกงก่อนครับ เกยจิบจอน พูนพูนไม่ควัน อ่าทีนี้เติมน้ำ อ่า ได้แล้วครับทีนี้ใช้น้ำต้มข้ามเปียกครับ คือการต้มเค้ก
ใส่ต้มแกงนะครับใส่น้ำต้มข้าวเปียก
อ่าใส่แป้งว่านครับทีนี้
ใส่แป้งว่านนะครับพี่น้องครับ
อ่า อ่าเกลือ
น้ำนะครับน้ำตาล
ไอ้น้ำตาล
น้ำตาลน้ำตาล
อ่าใส่ใส่เกลือครับ
เกลือปลาที่ว่าโลนะครับ
หนึ่ง
ใส่เกลือนะครับในขณะนี้ใส่เกลือ
สอง อ่า
พูดพูด พวกปลาเล็กแต่
ใส่เข้ากันนึ่งโกมปูนปูน เออ
นะครับพูดพูด
อืม
เราก็พันหนึ่งโคมพูดพูด
อ่ากล่าวไปปรุงแล้วทีนี้
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ข้าวน้ำหนักนะครับ
ไอ้ข้าวน้ำหนักรู้ทุกบอล
พูดทุกบอล
ไม่มีคำว่าต้อย
เนี่ยนะครับ วันนี้ถ้าในช่วงของ
เอาถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งรูป
เอาเอาใต้รูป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 อ่าสิบโลหนึ่งถาดพูดพูด
อ่าเราใช้ต้มเน่าครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะท่านพี่พี่ชานนะคะ
เอาเราไปลวกไม่ได้ไปกรูดไปเลย
ก็
ไม่ได้ไปกรูด
ไปนะคะก็จะ กราบเรียนเชิญนะคะก็ขออนุญาตกราบเรียนท่านนายอำเภอนะคะ
อ่าทุกแลล่วงปรุงตา
ขนานในระบบนิเวศ อย่างแน่นอน
พัทลุง ไทย สมาคมประมงพื้นบ้านหัวไทร กลุ่มอนุรักษ์ประมงท้องถิ่นชายฝั่งตำบลท่า สภาเกษตรกรจังหวัดนครศรีธรรมราชบริษัทเอกชนต่างๆผู้ค้าปัจจัยการผลิตในพื้นที่ตลอด
ประมง ชาวประมงและพี่น้องผู้ร่วม กิจกรรม Kick Off Kick Off ปลาหมอสีคางดำเมืองคอง ผมต้องขอกราบเรียนว่าวันนี้
ผมจะวางไล่จากแรก เฮ้ยเฮ้ยแต่แต่ชอบกันไล่จากแรกได้บ้าง